สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับกองกำลังทหารนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับกองทัพนะครับของบรรดานานาประเทศนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ไปดูที่ไหนก่อนเลยนะครับ บอกตรงๆนะครับ หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำอันนี้เราดูแค่ในภูมิภาคอาเซียนของเราเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับจากลำดับของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้นะครับได้ลดลงนะครับเพื่อนๆมาอยู่ในอันดับที่ 24 จากก่อนหน้านี้เราจะอยู่ในอันดับที่ประมาณสัก 19 20 นะครับประมาณนี้นะครับก็เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆก็เพราะเพื่อนบ้านเรานะครับบอกตรงๆเลยนะครับตอนนี้นะครับกำลังทยอยสะสมอาวุธกันเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปดูตรงไหนนะครับเอาแค่ทิศเดียวนะครับทิศตะวันออกนะครับเพื่อนๆทั้งเวียดนามนะครับลาวแล้วครับแล้วก็เขมรนะครับอันนี้เราพอเข้าใจได้นะครับว่าลาวกับเขมรเนี่ยเรายังพอจะสามารถนะครับต่อกรได้นะครับโดยที่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่เวียดนามเนี่ยน่าเป็นห่วงครับมีใจความสำคัญนะครับมีนัยยะสำคัญที่น่ามานั่งคิดขบคิดกันครับเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับตอนนี้นะครับเวียดนามเนี่ยอาจจะมี การปัญหานะครับเกี่ยวกับทะเลจีนใต้อันนี้บอกตรงๆอันนี้มันเป็นข้ออ้างของเขานะครับเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเรื่องจริงๆมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรเพราะถ้าเราดูจากความเป็นจริงนะครับเวียดนามกับจีนเนี่ยเขาอยู่กันมานานครับเพื่อนถามว่าเขาสามารถตกลงกันได้ไหมแน่นอนครับเขามีโอกาสที่จะตกลงกันได้ง่ายมากนะครับเพื่อนเพราะว่าเขามีระบอบในการปกครองนะครับที่มีแนวทางไปในทิศทางเดียวกันครับเพื่อนๆแต่เราต้องหันกลับมาย้อนดูประเทศเรานะครับประเทศเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยครับเพื่อนๆการจะอนุมัตินะครับซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ใด ๆ ก็ช่างนะครับเกี่ยวกับกองทัพนะครับเพื่อนๆมันต้องผ่านกระบวนการรัฐสภาครับเพื่อนๆแล้วรัฐสภานะครับกับกองทัพนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับมีความเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอ้น้ำตาจะไหลแม่งโคตรสามัคคีกันเลยนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะไอ้บรรดาสสนะครับหรือนักการเมืองเนี่ยนะครับที่มันมาจากฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องการแย่งชิงผลประโยชน์กันครับเพื่อนๆเวลาเราจะอนุมัติซื้ออะไรก็ช่างนะครับโอ้มันก็ไม่อยากให้งบประมาณเนี่ยไหลมานะครับมาทางกองทัพมากเท่าไหร่นะครับคือเวลาจะร้องขอซื้ออะไรเนี่ยนะครับมันจึงกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากครับเพื่อนๆและเราลองย้อนกลับไปดูนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับไม่ต้องไกลนะครับเอาแค่เวียดนามประเทศเดียวนะครับเพื่อนๆเขามีระบอบคอมมิวนิสต์ครับเพื่อนๆเวลาเขาจะซื้ออะไรเนี่ยนะครับหรือว่าเขามีโครงการนะครับจะจัดสร้างอะไรนะครับเกี่ยวกับการป้องกันประเทศนะครับเพื่อนๆเขาสามารถอนุมัติได้รวดเร็วเลยนะครับเพื่อนๆและเขาเนี่ยสามารถระดมทุนเนี่ยอะไรอะแอดคิดว่านะครับเขาทำได้ดีกว่าเรานะครับเพราะเขาไม่มีพวกที่คอยมาขัดแย้งนะครับพวกที่คอยว่ามาด้อยค่านะครับหรือมาอะไรก็ช่างนะครับมาฟ้องประชาชนนะครับมาสรรหาเรื่องราวต่างๆนะครับเขาไม่มีหรอกครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขารู้ว่าไอ้ของพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเขามีแนวทางเหมือนกันก็คือว่าเขาแบบรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติมากกว่าประเทศเรานี่อะไรประเทศเราบางทีแม่งยังมานั่งทะเลาะเด็กๆบางทียังไม่รู้เลยมาด่าประเทศตัวเองมาด่าทหารของประเทศตัวเองนะครับอันนี้มันน่าขบคิดครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเพราะดูจากลำดับนะครับที่มัน ถอยลงนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือหนึ่งสาเหตุนะครับ และอะไรอีกคืออย่างหนึ่งแหละครับเพื่อนๆที่สำคัญมากนะครับที่เป็นตัวแปรนะครับที่ทำให้นะครับภูมิภาคนี้นะครับอยู่ๆมีกองกำลังที่เข้มแข็งขึ้นมานะครับมียุทโธปกรณ์มีอาวุธนะครับเพิ่มขึ้นนะครับประเทศจีนครับเพื่อนๆประเทศจีนเนี่ยให้การอุดหนุนนะครับแล้วก็สนับสนุนเนี่ยประเทศเหล่าต่างๆ เหล่านี้นะครับค่อนข้างมากครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรล่ะครับมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันหลายอย่างครับเพื่อนๆเพราะจีนเนี่ยหนึ่งเลยเป็นผู้ที่เข้ามาลงทุนนะครับในภูมิภาคนี้เป็นจำนวนมากครับเพื่อนแต่คราวนี้มันก็มีผลกระทบกับประเทศไทยนะครับผลกระทบเป็นยังไงเหรอครับเพื่อนๆเราต้องไปย้อนดูในอดีตนะครับว่าเราเคยมีสงครามกับประเทศไหนนะครับก็แน่นอนครับลาวกัมพูชาเวียดนามครับเคยมีปัญหากับเราครับเพื่อนแล้วถ้าเกิดบังเอิญนะครับเวียดนามกับจีนเนี่ยมันจับมือกันได้แล้วครับและไออาวุธทั้งหลายที่มันซื้อส่งเข้ามาในเวียดนามนะครับหรือว่าในลาวนะครับหรือว่าในกัมพูชาก็ช่างนะครับที่ได้รับการบริจาคหรือว่าได้รับการจัดหาจากรัฐบาลนั้นๆนะครับเพื่อเอามาช่วยเกี่ยวกับกองทัพนะครับมาดูแลกองทัพตัวเองเนี่ยมันจะไปที่ไหนล่ะครับเพื่อนมันก็ต้องโหลดมาที่ประเทศไทยประเทศเดียว <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับนี่เรายังไม่รวมนะครับกับทิศตะวันตกนะครับที่มีพม่านะครับเพื่อนๆที่เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเรากับพม่าเนี่ยจะสนิทกันขนาดไหนนะครับเพราะพม่าเนี่ยเราต้องดูนะครับสถานการณ์ก็คือเขาก็เหมือนหอกข้างแคร่นะครับของเรามายาวนานแล้วนะครับและอยู่ๆเนี่ยว่าที่นะครับท่านนายกเนี่ยนะครับบางคำพูดนะครับ <laughs> ก็ไปเหมือนกับว่าไปกระทบความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนและที่สำคัญนะครับที่หนักไปกว่านั้นเลยนะครับเพื่อนก็คือว่าแหมนักการเมืองหรือสสเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้โหแหมของบางพรรคเนี่ยนะครับเพื่อนที่มีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีแนวโน้มนะครับแหมจะไม่เป็นมิตรนะครับกับยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนนะครับ <laughs> ปัดทอยล่อตาโปนแม่น้ำตาจะรั่วนะครับจะไปเป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาก็คือไม่มีความเป็นกลางนะครับจะโอนเอ็นนะครับเอียงไปทางนู้นนะครับแล้วดูสหรัฐอเมริกาสิครับมันอยู่ที่ไหนครับเพื่อนๆบอกตรงๆนะครับน้ำตาจะร่วงนะครับ <laughs> สรุปนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับในอนาคตหรือว่าตอนนี้หรือจากนี้นะครับเพื่อนๆเราอาจจะมีศัตรูนะครับแหมโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับจากทุกสารทิศเลยนะครับแล้วเราจะไหวเหรอครับไก่นโยบายเนี่ยนะครับที่มันย้อนแย้งผิดตรรกะกันมากเลยก็คือจะตัดลดงบประมาณของกองทัพ จะลดกำลังพลของแม่ทัพจะลดกำลังพลทหารอย่าบ้าไปหลงเชื่อนะครับโอ้โหปัญญาอ่อนไอ้พวกนี้มันมีเงินมีทองนะครับไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยหรือไอ้พวกสสเนี่ยพอเวลามีปัญหานะครับเพื่อนมันจะหนีไปประเทศไหนในโลกนี้ก็ได้ครับคนเดือดร้อนคืออะไรครับประชาชนนะครับแล้วก็กองทัพพวกคุณก็จะหมดอำนาจไปเลยนะครับถ้าเกิดมีการแทรกแซงหรือมีการสูญเสียอธิปไตยนะครับเพื่อนๆโอ้อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับแหมตอนนี้ก็ยังนั่งนิ่งๆยังทำอะไรกันไม่เป็นรูปเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับประชาชนและเยาวชนถูกกล่อมประสาทนะครับตอนนี้นะครับสมองนี่เลอะเทอะเปื้อนมึน หลอนไปหมดแล้วเพราะอะไรล่ะครับมันมีอย่างที่ไหนมานั่งด่ากองทัพของประเทศตัวเองนะครับมันมีอย่างที่ไหนนะครับที่เยาวชนเนี่ยแหมจัดตั้งมวลชนมาเนี่ยแหมแล้วก็มาทำนะประชามตินะว่าจะแบ่งแยกดินแดนนะอันนี้มันเป็นภัยความมั่นคงนะครับบอกตรงๆเลยนะครับเฉพาะเรื่องแค่นี้ถ้าเราจัดการปัญหานี้ไม่ได้นะครับเกี่ยวกับไอ้พวกที่เข้ามาปั่นป่วนในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสสนะครับหรือลูกเจ๊กลูกจีนที่ไหนก็ช่างถ้าเราจัดการปัญหานี้ไม่ได้เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าปัญหาที่จะเกิดในอนาคตเดี๋ยวโหมันจะยิ่งยุ่งยากกว่านี้อีกนะครับ <laughs> น้ำตากูจะร่วงคิดได้ยังไงนะครับเราลองดูปัจจุบันแหละครับเขมรเขาผูกมิตรกับเราที่ไหนนะครับลาวเขาสนใจอะไรเรานะครับวันๆมีแต่ด่าเราว่าเราเป็นโจรทั้งที่พวกมันนะดินแดนที่พวกมันอยู่ทั้งหลายฝรั่งเศสมันขโมยมันแย่งยึดของเราแล้วมันก็ใช้กระบอกปืนเนี่ยนะครับมาจี้แผ่นดินเราไปนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับนี่เอาง่ายๆแค่นี้นะครับและเราเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกแซงได้หรือไม่หลายประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ไม่ได้นะครับเพราะเวียดนามนะมันแทรกแซงมันยาวนานแล้วนะครับคุณลองดูสิครับลาวกับเวียดนามกองทัพเขามีอะไรกันล่ะครับเขาก็จับมือร่วมกันนะครับเป็นพันธมิตรกันนะครับมีมาเรื่อยๆแหละครับแหมมีข่าวมาเรื่อยๆนะครับแค่ว่าพวกคุณไม่เคยเห็นเท่านั้นเองนะครับแล้วทำไมนะครับไอ้ประเทศที่มันเคยยากจนมันกันดารติดระดับโลกนะครับเพื่อนอยู่ๆมันถึงมีเงินเนี่ยไปจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับมาให้กับกองทัพของตัวเองแหละครับเพื่อนก็ประเทศไทยครับไปรับแรงงานต่างด้าวนะครับก็คือการค้ามนุษย์นะครับการกินหัวคิวนะครับของไอ้บรรดาข้าราชการบางคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองหรือว่าไอ้สสนักการเมืองบางคนนะครับที่เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองนะครับไปทำเป็นหูไปนาเอาตาไปไล่นะครับไปรับแรงงานต่างด้าวนะครับปล่อยให้มันเข้ามานะครับในประเทศเนี่ยจนมากมายมหาศาลนะครับเฉพาะมาพม่านะครับเพื่อนบอกตรงๆว่าลิ้นรวนไปเลยนะครับขอโทษทีนะครับ <laughs> พม่าเนี่ยหลายล้านคนนะครับเพื่อนมันจะไม่มีเงินได้ยังไงนะครับลองเฉลี่ยง่ายๆค่าแรงขั้นต่ำนะครับจริงๆมันไม่มีหรอกครับไอ้ 9,000 เนี่ยบอกตรงๆแต่เราคิดขั้นต่ำแค่ 9,000 นะครับเพื่อนๆมันส่งกลับแค่ 4,500 เนี่ยนะครับเพื่อนเพื่อนๆ1ล้านคนเนี่ยเป็นเงิน 4,500 ล้านบาทนะครับเพื่อนแล้วมันมากี่ล้านคนล่ะครับมันส่งกลับทุกเดือนมันจะไม่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ได้ยังไงเพราะประเทศมันอ่ะเอาเงินไปเสร็จนะครับมันไม่ได้ไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรนะครับมันไปซื้อแต่อาวุธอย่างเดียวนะครับมันก็เหมือนกับลาวเขมรนะครับแล้วก็เวียดนามนะครับเพื่อนอ้าวแล้วทำไมเวียดนามมันถึงมีอานิสงส์จากไทยก็นักลงทุนไทยนะครับเพื่อนเข้าไปในเวียดนามนะครับเอาเงินนะครับที่ค้าขายได้จากมันในประเทศเราเนี่ยที่เราเนี่ยโอ้โหไปค้าขายมาจากทั่วโลกเนี่ยจนในคนพวกนี้นะครับมันเก็บเงินเก็บทองเสร็จมันก็ไปลงทุนในเวียดนามครับตามคำเชิญนะครับเชิญชวนของไอ้พวกคนไทยที่มีเชื้อสายเวียดนามนั่นแหละครับเพื่อนพอไปลงทุนไปสร้างโรงงานเสร็จเป็นไงครับประเทศเวียดนามเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีเงินไม่มีรายได้ส่งสินค้ากลับมาขายในประเทศไทยครับเพื่อนๆเอาเงินเนี่ยครับขนไปจ่ายเป็นค่าจ้างให้พวกพนักงานหรือแรงงานของเวียดนามครับคราวนี้ดีมามันก็โตครับมันพอมันเติบโตขึ้นประเทศอื่นเห็นว่าเฮ้ยมันมีเงินมีทองนี่หว่าเขาก็เลยเข้ามาลงทุนขยายกิจการนะครับก็เลยกลายมาเป็นคู่แข่งของเราครับเพื่อนๆโอ้โหนี่สรุปประเทศเราเนี่ยถามตรงๆเลยนะครับแหมไอ้พวกบรรดานักการเมืองหรือว่าไอ้พวกนักธุรกิจเนี่ยมันทำอะไรเพื่อประเทศชาตินะครับนอกจากจะสร้างความชิบหายครับ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้นักธุรกิจดีๆนักการเมืองดีๆแอดไม่ได้ว่านะครับแอดขออภัยนะครับขอด่าไอ้พวกเร็วๆหน่อยนะครับไอ้ที่ชอบว่าเห็นกันว่าราคาถูกนะแต่ว่าไม่ได้สนใจเลยว่าภูมิภาคนี้มันเป็นยังไงไอ้ที่ไปลงทุนนะคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆแล้วบอกก่อนเลยนะครับสถานการณ์มันไม่แน่นอนนะครับบอกตรงนะครับคอมมิวนิสต์เนี่ยมันไม่ได้มาสนใจหรอกครับตอนนี้เขาได้ประโยชน์เขาก็รับไว้ก่อนคือเขาฉลาดและทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆกลายเป็นว่าประเทศจีนเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับของโลกแล้วนะครับเพื่อนๆสถานการณ์มันพลิกไปแล้วคราวนี้พอจีนมันมาลงทุนไปทั่วคราวนี้กลายเป็นว่าไอ้เงินไทยที่เคยเข้าไปลงทุนเคยไปสร้างมูลค่าให้ตอนนี้มันเริ่มจะไม่มีผลแล้วนะครับเพราะต่อไปนี้นะครับจากนี้ไปนะครับประเทศจีนเขาก็จะกลายเป็นผู้เป็นเจ้าตลาดนะครับเป็นผู้ครองตลาดทั้งหมดนะครับแม้แต่ในประเทศไทยเนี่ยสินค้าของประเทศจีนก็เข้าทะลักเข้ามาเยอะแยะนะครับทำให้ผู้ประกอบการไทยนะครับเริ่มทยอยปิดกิจการเพราะว่ามันสู้สินค้าราคาถูกจากประเทศจีนไม่ได้และถ้าเหตุการณ์นี้นะครับมันบานปลายนะครับจนประเทศเราเนี่ยไม่มีสินค้านะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเนี่ยต่อไปในอนาคตนะครับหากเกิดสงครามโลกขึ้นนะครับเพื่อนๆเราจะต้องลำบากและทุกข์ยากแน่นอนในการต้องนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นนะครับอันนี้มันน่าคิดนะครับน่าคิดเยอะๆนะครับวิธีแก้ปัญหาไม่ยากครับต้องพยายามผลักดันแรงงานต่างด้าวออกไปให้มากที่สุดนะครับและก็นำคนไทยนะครับที่อยู่ทั้งนอกระบบนะครับและในระบบเนี่ยเข้ามาทำงานนะครับสร้างมูลค่าครับนอกระบบใครล่ะครับก็เพื่อนๆที่ติดคุกอะครับเพื่อนๆให้โอกาสเขานะครับหางานให้เขาทำเอางานเข้าไปในคุกก็ได้นะครับบอกตรงๆให้เขามีรายได้นะครับเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อให้เงินมันหมุนอยู่ในประเทศนะครับแล้วเขาก็จะได้ซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ในประเทศนะครับแล้วเขาก็จะได้คืนกลับมาเป็นคนดีของสังคมนะครับและเยาวชนเรานะครับอายุ15 ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถรับจ็อบทำงานได้คือใช้ศักยภาพที่มีให้มันเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็คนแก่นะครับที่อยู่ว่างๆไม่มีงานทำเนี่ยเราก็หางานนะครับที่มันทำได้ในที่มันทำง่ายๆเนี่ยเอาไปส่งเขาที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าสร้างอะไรก็ได้นะครับให้เขามีการทำงานนะครับให้เขาได้เงินนะครับจากผลิตภัณฑ์ง่ายๆนะครับแบบพับนู่นพับนี่อะไรที่มันเป็นกงเป็นกล่องอะไรก็ได้นะครับเอาไปให้คนแก่เขาทำนะครับไม่ใช่อะไรอะไรก็เอาไปให้ไอ้ลูกพม่าไอ้หลานพม่าไอ้ลูกลาวไอ้พวกหลานลาวนะครับหรือว่าไอ้ลูกเขมรนะครับหรือว่าไอ้หลานเขมรไอ้พวกหลานทาสนะครับ <laughs> โอ้โห แค่นี้แหละครับวันนี้นะครับแหมยิ่งพูดยิ่งยาวยิ่งสาวยิ่งลึกนะครับก็เพราะว่าไอ้พวกบรรดานักธุรกิจนะครับที่เข้ามาเล่นการเมืองเนี่ยมันวางระบบแบบผิดแผกพิสดารไปหมดเลยนะครับ <laughs> ไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละซองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย